โอเคครับก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับเฮียหนวดนะ นี้อยู่เกม Sushi Oishi นี่ครับแหม พูดแล้วอยากกินจังเลย อยู่กับ อี พี นี้นะครับ อี พี ที่สามสิบแล้วนะครับยังไงใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับยังไงฝากกดติดตามไปด้วยนะสำหรับใครนะครับที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับแนะนำนะครับเว็บ Guccibet นะครับ แอดไลน์ ไลน์แอดนะครับมีแอดนำหน้านะ G U C C B E T นะครับ แอด Guccibet นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับลองเข้าไปดูนะครับมีโปรโมชั่นมากมายนะครับเว็บ ฝากถอนรวดเร็วนะครับภายในหนึ่งวินาทีนะครับมีแอดมินดูแลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็มี ก็เป็นระบบ auto ด้วยนะฝากถอนได้เองเลยนะ โอเค วันนี้มาในเกม Sushi Oishi นี่ครับอยู่กับคอนเทนต์นี้นะครับเล่นทุกเกมของค่าย PG นะครับว่าจะแตกหรือไม่แตกนะ เกมน่าเล่นเหมือนกันนะภาพเนี่ยโอ้โหน่ากินจริงเลยวันนี้อยู่ในทุน สามพัน บาทนะครับไปที่ bet สี่สิบเลยแล้วกันนะ โอเคห้าสิบรอบ กดปิดกดปิดตัวจีตัวจี ตัวจีตัวจีตัวจี โอ้ มีเอฟเฟกต์นิดนึงนะนิดนึงนิดนึงนิดนึงเดี๋ยวนี้พัฒนา let's go เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย มาดิ เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะการหมุนลึกลับอ่ะเอ้ยเอ้ยมาดิเชี่ยมาดิ หมึก อึ๊บเออหือซูชิปลาอุ้ยน่ากินชะมุดเลยอือ อืมโอ้โห บวกห้าร้อย มาเด สามพันเอ้ยอะไรวะมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยหมุน
始めましょう。
ปั๊บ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 อือหือไม่มานะปลาหมึกนะ หมึกมาปั๊บปั๊บเออเคมาเออต้องอย่างนี้ อุ้ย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 โอ้โหไม่เอ้ยมาว่ะ เอมาอ๊บเคโอ้โหมาอีกแล้วจ้า ปึ๊บปึ๊บเคมาอึ๊บเออึ๊บเออ เคมาอีก คูณแปดคูณแปดปึ๊บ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  เฮ้ยวายแตกมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าคูณเก้ามาแล้วจ้า บวกมาแล้วนะหนึ่งพันนะ ซูชิมีให้ลุ้นเฮ้ย scatter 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 ปั๊บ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  ไม่มานะแหม อันเดียวเองนะ วายแตก ไม่มานะ บวกนะครับ เจ็ดร้อยนะตอนนี้เลยเจ็ดร้อยนะ เจ็ดร้อยเฮ้ยอะไรอะมาอีกแล้วเหรอ รับ เฮ้ยปุ๊บ เคมา เออเอาอะไรวะหมดแล้วเหรอ อย่างวะ อย่างวะ ห้าสิบรอบเองนะเฮ้ย แต่มีให้ลุ้นมีให้ลุ้นตลอดนะเกมนี้คือแบบว่าสายลุ้นนะสายลุ้นนะเฮ้ยมาอีกแล้ว ตามมีไดโจ คืออะไรวะ โอ้ยชีลาเมง อาแซลมอนมาดิเออ กูสี่ เออเออไม่มา ปั๊บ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 เคช่องแรกไม่มา ปึ๊บ เหมือนฟรีเกมนะอันนี้นะ เปรี้ยวอยู่นะผมว่านะ โอ้เพิ่งเล่นไป ยี่สิบรอบเองนะครับยี่สิบรอบนะ เข้าอะไรแบบนี้นะบวกมาเจ็ดร้อยนะ เฮ้ยเฮ้ยอีกอันหนึ่งเฮ้ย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 มาเลย เหี้ยเลยสัตว์ โอ้ my god เลยอ่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ปึ๊บ ดีฮะ เฮ้ยปึ๊บ เออไปเลย ห้า ปึ๊บปึ๊บ ไม่ แปด เอ้ย เอ้ยปลาไม่มาโอ้โห มาเลยดิเออ ไม้ชื่นใจหน่อยดิวะไม้ชื่นใจหน่อยดิวะ เฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่าเกมนี้ห้าสิบรอบคือนานมากนะ หรือผมกดเลือกผิดปะวะ ผมกดเลือกแปดสิบรอบปะวะ เหี้ย คือแบบนานจัดเลยอะเกมเนี้ย คือแบบห้าสิบรอบคือแบบนานจัดเลยอะ เฮ้ยไปครับ เป็นเกมที่แบบลุ้นดีจริงๆนะใครที่อยากเล่นกับผมนะแบบเดียวกับผมนะครับ add ไลน์นะครับ แอด Guccibet นะครับ add ไปเลยนะมีโปรโมชั่นมากมายนะ ฝากถอนรวดเร็วภายในหนึ่งวินาทีมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะเว็บ Guccibet นะครับ อืม อืมแปดร้อยบวกอยู่แปดร้อยตอนเนี้ยโอเค
いいね。
แหม free spin ไม่มานะ ผมว่าถ้ามาเล่นเกมนี้นะจะเลือกสักประมาณสามสิบรอบก็พอแล้วนะ เพราะแบบห้าสิบรอบคือแบบนานมากมาโอ้เลย เอ้ยหยุดหยุดโอ้โห แม่งเอ้ยสองตัว โอ้โหแม่งมีให้ลุ้นตลอดอือหือ น่าโมโหจริงๆ เกมนี้แม่งน่าลุ้นจัดเลยอ่ะมันแบบสายลุ้นอ่ะ โอเคหมดไปละ สามสิบรอบเอ้ยห้าสิบรอบนะไปอีกสามสิบรอบนะครับ โอ้ยตอนนี้กำไรอยู่สี่ร้อยนะ เพิ่ม bet ดีกว่ามั้งเพิ่ม bet สักหน่อยดีกว่าเป็นหกสิบนะ กลมๆ ไป ช่วยพ่อหน่อยลูกช่วยพ่อหน่อยวันนี้ขอพ่อหน่อยเถอะ ใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ใครมีเกมไหนแนะนำนะครับยังไงฝากแนะนำมาได้นะครับคอมเมนต์มาบอกเลยนะอยากให้เล่นเกมอะไรนะครับ ว่าหรือใครมีสูตรอะไรนะยังไงบอกผมด้วยนะ มันมาอยู่ช่องนี้อ่ะมัน มันต้องอยู่ช่องแรกอ่ะมันถึงจะแบบได้ลุ้นอ่ะ หกละ ไม่ได้เลยเลยหกละ เจ็ดละยังไม่มีอะไรเลยครับ เออไอ้เชี่ย จะแตก อืม รถซูชิกูไม่มาเลย แต่เมื่อกี้น่าลุ้นจริงเลยนะได้สี่อันนะเอ้ยมา มึงต้องมาแล้วล่ะไหมมึงต้องมาโอ้โหไม่ได้ไปกดเลย <laughs>
何が出てくるんだね。
แหมเว้ย เลยโอ้เลยโอ้โห เลยเอ้ยมา มันมาแล้วล่ะสามพัน แหม หกสิบรอบนะหกสิบรอบนะ
いっぱい食べましょう。
ห้าสิบเก้ารอบนะซูชิมาแล้วจ้าวู้ฮู้
始めましょう。
หมุนซ้ำจนไม่มี เออไม่ได้อีก โอ้ ก็คือจนห้าจนไม่มีไอไอตัวเครื่องหมายตกใจนี้นะ เกมบวกมาสี่ร้อยนะครับ
もっともっと食べましょうか。 <laughs>
เฮ้ยพันสามโอ้โหเฮียบอกสี่ร้อยได้ไงวะ โอเค เฮียบวกมาพันห้าแล้วอ่ะทุกคน
うまい。
มาหรือเปล่าจะมาหรือเปล่าพี่เกม
いいね。
วู้
いっぱい食べましょうか。
มาอีกแล้วจ้า เฮียดูดีไปไหนเนี่ย
何が出てくるんじゃね。
คลิปนี้แบบเล่นสดๆนะครับไม่มีตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะบอกเลยนะ เปียวจัด เปียวจัดโอ้โหเจไม่มี โอ้ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย มันเกินไปหรือเปล่าฮัลโหล ฮัลโหลท่านมันเกินไปหรือเปล่า เคไม่มาช่องสามแหม เอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยขึ้นมาเอ้ยเชี่ยเชี่ยเฟี้ยวว่ะ โอ้โหซูชิไม่มา ขึ้นมาอีกเออ อืมเจมาเจมาเจมา วายไม่แตกนะถ้าวายแตกนี่จะเฟี้ยวมากนะ ขึ้นมาอีก ปึ๊บ โอ้ยเชี่ยคุณยี่สิบหกอ่ะ เชี่ยคุณยี่สิบหกอ่ะมาดิ ซูชิไฟ อุ้ยเชี่ย โอ้ยวายสามโอ้ย รางวัลก็โตครั้งแรก วู้ วู้ โอ้โหบวกสามพันโอ้โห อร่อยกุละวันเนี้ยโอ้ย ซูชิโออิชิโอ้ยต้องไปโดนซะหน่อยแล้ววันเนี้ยซูชิโออิชิหรอ ใครที่อยากบวกแบบผมนะวันนี้ตุนสองพันนะตุนสองพันนะ สองพันหรือสามไม่รู้อะจำไม่ได้แต่ตอนนี้บวกแน่นอนนะโอ้โห วันนี้นะใครอยากเล่นกับผมนะเว็บเดียวกับผมนะ Guccibet นะครับ add ไปเลยนะ add ไลน์นะมี at นำหน้านะครับ G U C C B E T นะครับ แอด Guccibet นะโอ้ยบวกเจ็ดพันนะฮัลโหล วู้ วู้วู้ โอ้ย super mega จ้า เฮ้ยคือแบบว่าตอนเนี้ยคูณสี่สิบอ่ะแล้วคือแม่งยังไม่หมดอ่ะ โอ้ยเอาอีกแล้ว บวกยับยับบวกยับยับ คือตอนเนี้ย free game นี้นะครับยังไม่หมดเลยนะ ผมนึกว่าเมื่อกี้ผมก็ลืมดูนะตรงนี้นะว่ามันไอ้นี่หรือยังนะเชี่ยคูณสี่สี่อ่ะ โอ้โห เชี่ยบวกหกพันโอ้โห เออ มันเกินไปหรือเปล่า คูณสี่สิบหกอ่ะมันเกินไปหรือเปล่า มันเกินไปหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวผมขอแคปก่อนนะผมขอแคปก่อนนะ เฮียแม่งของจริง ฮึบ โอ้โหเข้าอีกแล้วนะโอ้โหบวกยับยับ อืมบวกไปพันเก้าโอ้โหหมุนซ้ำจนไม่มีไอ้นี่นะไม่มีเครื่องหมายตกใจนะไอ้เครื่องหมายคำถามนะ
もっともっと食べましょう。
โอ้โหรางวัลรวมมาแล้วจ้า สองหมื่นนะ ขอแคปหน่อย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 ทุกคน อยากจะอวดอยากอ้างอ่ะเนาะ โอ้โหนะ นี่นะ หกสิบรอบนะหกสิบรอบนะ free game สองรอบนะครับ บวกมาผมจำไม่ได้ว่าทุน สองพัน หรือ สามพัน นะตอนนี้แต่บวก สองหมื่น นะ โอ้โห เอี้ยของจริง Sushi Oishi วันนี้ต้องโดนหน่อยแล้วล่ะวันนี้บุฟเฟ่ด้วยรู้สึกอ่ะ โอ้โห Sushi Oishi จ้าอู้ เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ
さあ、始めましょう。
มาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรอ free game มาอีกเปล่า free game free game จะมาอีกเปล่า free game free game จะมาอีกหรือเปล่า อีกหรือเปล่า เปล่า เปล่าไม่หรือเปล่าไม่หรือเปล่าไม่หรือเปล่า เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ
何が出てくるんじゃね。
โคตรเอาอ่ะแม่งโคตรเอาอ่ะแม่งโคตรเอาอ่ะ แม่งโคตรเอาอ่ะ ยังมาทิ้งท้ายยังมาทิ้งท้ายยังมาทิ้งท้ายโอเคครับวันนี้ ก็บวกกันไปยับยับเลยนะสองหมื่นนะครับวันนี้นะ ยังไงวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับฝากกดติดตามไปด้วยนะครับเข้าไปติดตามเพจด้วยนะเพจเฮียหนวดหวดคนดูนะครับ ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย